ซีซั่น 2ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สวัสดีครับ ปาติโท มาเสียงกรีดกราดดีแท้มือนี้หน้าเวทีอบอุ่นเป็นอย่างมากครับพี่น้องมือนี้บุญกุศลบุญใหญ่บ้านเฮาบ้านยางคำอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญครับพี่น้องมือนี้ต่ออันดับแรกนะครับผมก่อนที่ปรบมือให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เอาปรบมือให้ทีมงานเจ้าภาพก่อนแน่ จ้างมาแต่ปีก่อนเราครบปีหนึ่งพอดีใครอยู่พยังอยู่ชีวิตเบิงเฮาอยู่เด้ปีหนึ่งเก็บบ่ได้เบิงอันศิลปินก็เก็บบ่ได้ร้องออกไปหลายคนแล้วนะครับผมสวัสดีพี่น้องซองไปทุกผู้ทุกคนเด้อผู้ใดนางไต้ตัวบักเท้าระวังชีวิตไปได้ด่ามีประกันไป ลำโพงมันดังแห้งเด้อพี่เด้อบักเท้าอันตรายถึงชีวิตนะจ๊ะขอเตือนไปก่อนนะครับผม ขอบพระคุณมากมายนะครับวันนี้คอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกรับชมคอนเสิร์ตแบบใหม่ ผู้ลางคนว่าเอาคือมาหอดนานลำเรื่องตำอันต่อก่อนแท้วงเราไม่มีลำเรื่องต่อก่อนนะครับเราเป็นคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกแต่ว่าหมอลำมีบ่โอ้ยหมอลำมีเบิดขึ้นนะครับผมสิอยู่สอดแจ้งบ่เท่านั้นล่ะพี่น้องคนที่สอดแจ้งอยู่ไสขอเสียง ซุ่มห้องมันหนีเมื่อก่อนมูหรอกไฟบ้านนี่ห้องดีกว่ามูนี่ มือนี่ดีใจร้ายครับผมอย่าดึงหลายเนี่ยมันสิขาดมันไม่ได้แข็งแรงปานนั้น เฮ้ย อย่ามาหาดึงศิลปินปานนั้นขอบพระคุณนะครับผม จับได้บายได้นะครับถ้าอยากบายหามแบงค์พันมานะ บายรวดแม่โอ้สวัสดีเจ๊หน่อยป้อยแซบนะคนดังเมี่ยงอำนาจเจริญอินฟูอินเซอร์นะครับผมมือนี้ขอไหวพ่อในทีมงานเจ้าภาพมีความสุขสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองเด้อคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดให้ได้สิ่งนั้นนะครับผมจ้างมือนี้ก็ให้ได้บุญกุศลหลายๆให้พี่น้องทางบ้านยางคำนะครับผมตำบลน้ำปีกอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญนะครับผมได้เบิ่งชมฟรีน้ำกันพี่น้องสมมาโฮมบุญโฮมกุศลน้ำกัน มาได้เจอผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อันเพิ่นบ่ได้จ้างก็บ่ได้เบิ่งหน้าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ จ้างมาเว้าได้บ่ได้จ้างมาร้องเพลงเพิ่นมาอย่าร้องโดนหลายหลาเว้าให้แม่ฟังโดนๆเพิ่นมา อยู่ดอนตีโอเคขอบพระคุณนะครับผมฮะ ทอนจังได ทอนฮะ อหย่างร้อยเศร้า เก้าร้อยเศร้า โอ้ข่อยว่าเราจะรู้เรื่องดอก รับแต่เงินสดบ่สแกนจ่ายดอกมือนี่ลบเลี่ยงภาษี งดสแกนจ่ายภาษีที่จับหัวข่อย ขอบพระคุณนะครับผมอันนี้เป็นงานสองครับแม่เปิดวงปีอันวันที่อันมือแรกที่ผ่านมาวันที่8 ตุลาที่ผ่านมาอำเภอเมืองขอนแก่นครับพี่น้องอันนี้เป็นงานที่สองที่ตั้งห้านเมื่อวานนี่อยู่ลพบุรีไปต่อรองกับเจ้าภาพได้ปกติเวทีตัวนี้มันต้องไปอยู่ลพบุรีบาที่นี่เจ้าภาพกับบ่ย่อมทางพี่กับบ่ย่อมก็เลยว่าเอามาทางพี่เดี๋ยวสนอกว่าแถมฮอดผู้ไอ้คนได้มือนี่เห็นว่าเอาตบมือไข่เนี่ยเร็วๆ เอ้าคันกูจ้างมึงจะได้พูดขึ้นยังบางแม่นดีบ่อันบ่ได้เด้อจ้ามันราคาแพงอันนี้งานแรกออกแสดงก็ซื้อเลยแถมให้เพิ่นสันดอกมันจะติดอันขอบพระคุณนะครับผม ติดภาพแรกบ่ได้เด้ ขอบคุณนะครับน้องเบียร์อยู่ใส่เอาเพิ่นก็อยู่เงี้ยเพิ่นละเนาะเจ้าก็บอกไป ไปหาถามหยังพุ่นน้องเบียร์ขายฟินแห้งอยู่พุ่นน่ะ ยาดมฟินแห้งดมแล้ว แถวนี้บ่มีเงินในบ่มา หาเงินในบ่ได้มาหาหาให้เฮ็ด ขอบคุณนะครับผม เดมาโหลดชาวบาทที่บาทเอาก็เอาเราจะเป็นเงินก็ได้เนาะแม่เนาะเพราะไหนผู้ใดมียาดมฟินแห้งโชว์บ้างแน่ สุดยอดมากนะครับผมค่ำคืนนี้บอกเลยว่าได้เตยยาวๆแท้ๆพี่น้องคอนเสิร์ตเฮ้าสลับปรับเปลี่ยนกันไปนะพี่น้องเนาะทั้งตลกทั้งรับชมคอนเสิร์ตหลากหลายรูปแบบพี่น้องเอาใจทั้งวัยรุ่นเอาใจทั้งผู้เฒ่าผู้แก่วัยรุ่นยุค90 80จักยุคก็ได้ฟังเบิร์ดถูกเพลงครับพี่น้องแต่มือนี้ปูศาสตร์หลายขออนุญาตมอบผลงานเพลง70ให้พี่น้องฟังนะครับผมผลงานเพลงเพื่อชีวิตนี่แหละพี่น้องน้ำตาจ่าโทน หอมผดชื่นไหม เมียเจ้ามาคอย